บางคนเขาก็ว่าเยอะครับไม่เหมาะกับ3ยกไม่เหมาะกับรายการนี้อะไรเงี้ยเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ทำตัวเองได้ แต่ผมเชื่อนะว่าวันนั้นรถถังไม่บุ่มบามแน่นอนอีกคนหนึ่งเป็นแชมป์เขาก็ต้องรักษาเข็มขัดของเขาส่วนผมชิงผมก็อยากได้มันไม่มีใครยอมใครหรอกครับ
รายการคุยมุมสังเวียนครับพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ใจกลางเมืองเลยครับที่สุขุมวิท 16 ครับวันนี้เรามาที่ค่ายมวยหยกขาวแสนชัย muaythai ยิมครับแน่นอนครับอีกแค่ไม่กี่วันเท่านั้นนะครับเราก็จะได้ดูคู่มวยในฝันแล้วระหว่างทางด้านรถถังกับซุปเปอร์เล็กนะครับในวันที่ 22 กันยายนนี้และคลิปนี้ครับผมจะพาท่านผู้ชมมาเกาะติดนะครับในส่วนของซุปเปอร์เล็กครับว่าเขามีความพร้อมเขามีสภาพจิตใจเป็นอย่างไรและเขามีความคิดเห็นกับไฟต์นี้ว่าอย่างไรบ้างไปติดตามกันเลยครับ เอาละครับตอนนี้ผมอยู่ที่ค่ายมวยหยกขาวแสนชัย muaythai ยิมครับอยู่ย่านสุขุมวิทใจกลางเมืองเลยทีเดียวเราจะมาพูดคุยกับสุดยอดนักชกครับนี่คือแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งในรุ่นฟลายเวทครับแล้วก็จะมีรายการกับรถถังครับอ่ะสวัสดีครับซุปเปอร์เล็กสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
แนะนำตัวอีกหน่อยนะ
ครับผมครับสวัสดีครับผมซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่9ครับแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทครับ
โอ้โหเนี่ยสุดยอดมากนะครับได้แชมป์โลกมาจากใครนะ
ได้แชมป์โลกมาจากแดเนียลพูเอตัสครับ
โอ้โหนักชกสเปนมานะ
ใช่ครับ
เราก็อกหักใน ONE มาพอสมควรนะ
ใช่ครับ
จนมาประสบความสำเร็จจนได้
ใช่ครับผม
ขออนุญาตย้อนเวลากลับไปนานนิดหนึ่งแล้วกันช่วงที่ต่อยมวย5ยก
ครับผม
ช่วงนั้นนี่เกียรติประวัติเป็นไงบ้างครับเรา
ครับก็ช่วงที่ชกมวย5ยกครั้งนั้นก็ มีได้แชมป์105ปอนด์ครับแล้วก็112ปอนด์
ครับ
แล้วก็15ปอนด์18ปอนด์ครับของเวที Lumpinee 126ปอนด์
โอ้โหนี่
แล้วก็130 133ครับแล้วก็140
โอ้โหนี่เป็นแชมป์มาแทบจะทุกเวทเลยนะเนี่ย
ปอนด์ ใช่ครับ
นะถือว่าเป็นโคตรมวยก็ว่าได้นะ
ครับ <laughs> ไม่
สุดๆเลยเหมือนกันนะ
ครับก็ถือว่า
ก็ไต่ระดับมาเรื่อยๆนะครับ
ใช่ครับ
เป็นแชมป์เยอะขนาดนี้พอจะจำได้ไหมครับว่าแบบมีไฟท์ไหนที่แบบมันยากเย็นสำหรับเราบ้าง
ส่วนตัวผมนะไฟที่ผมชกยากแบบที่สุดก็มีชกพวกมวยฝีมือด้วยกันเองพวกพันพยัคฆ์พวก พี่ก้าวหน้า
ครับ
แล้วก็พวกเพชรอู่ทองเนี่ยก็จะมีพวก3คนนี้แหละครับที่ว่าคิดว่าชกยากนะเพราะว่าเป็นมวยแบบว่าสไตล์เดียวกัน
นะ
ชิงไหวชิงพริบกันอะไรประมาณนี้ครับ
มันต้องใช้ความคิดเยอะ
ใช่ครับ
นะไอ้ร่างกายไอ้เจ็บไม่เจ็บหรอกเนาะแต่มันจะแบบต้องใช้ความคิดเยอะหน่อย
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับพี่
นะแต่ว่ามันก็เปลี่ยนสไตล์มาเป็น3ยกเนาะ
ใช่ครับ
แต่ว่ามีช่วงหนึ่งเนี่ยที่ซุปเปอร์เล็กเองก็มีประสบปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของการล้างเวทีหาคู่ชกยากตรงนี้เนี่ยเรารู้สึกยังไงก่อนช่วงนั้น
ครับก็คือช่วงนั้นก็ท้อครับท้อเพราะว่าเราก็อยากชกมวยแต่ว่าหนึ่งเลยเราก็ไม่ได้ชกด้วยแล้วก็ มันก็ท้อไปด้วยไม่ได้ชกด้วยมันนานมากเลยช่วงนั้นนานมากนะพี่แบบเกือบปีกว่าเลย
อืม ใช่
แบบไม่มีคู่ชกด้วยหาคู่ยากด้วยแล้วก็หลายๆอย่างด้วยที่เข้ามาแล้วทำให้เราแบบท้อตอนนั้นก็เคยคิดเหมือนกันว่าแบบเคยคิดที่จะเลิกมวยจริงๆ
อืม ไม่ไหวแล้วนะ
ไม่ไหวช่วงนั้นคิดจริงๆครับ
ก็ค่าใช้จ่ายมันก็ต้องเดินไปทุกวันนะแต่เงินมันก็ไม่เข้าเลย
ใช่ใช่ครับ ใช่
แล้วบางทีก็ต้องมีปล่อยน้ำหนักไปบ้างอะไรไปบ้าง
ครับผม
อันนี้ก็เห็นใจโปรโมเตอร์นะเพราะว่าเราก็พอน้ำหนักเท่ากันเราก็ไม่มีตัวสู้
ใช่ครับ
นะแต่ก็พยายามเต็มที่แล้วจนกระทั่ง ONE เข้ามา
ใช่ครับผม
ช่วยเล่าเหตุการณ์หน่อยนะครับว่าช่วงนั้นเนี่ยไปต่อยรายการ ONE ได้ไงครับ
ครับก็ช่วงที่ผมเข้าในการมันช่วงนั้นก็คือทีมงานเพชรยินดีครับก็พวกมีเสี่ยโบ๊ท
อืม ครับ
แล้วก็มีพวกทีมงานเพชรยินดีพวกพี่ฮอตครับที่
อืม
คอยดันคอยสนับสนุนว่าเข้ามาชกในรายการ
ครับ
ONE CHAMPIONSHIP อะไรเงี้ยครับ
อืมนะก็เลยได้เป็นโอกาสในการเข้า ONE
ใช่ครับผม
แต่มันก็ไม่ง่ายนะเพราะว่าแรกๆเนี่ยคือซุปเปอร์เล็กก็ถูกสบประมาทเยอะอ่ะผมถามอีกนิดนึงแล้วกันว่าสรุปแล้วเราเป็นมวยสไตล์ไหนดีกว่าในความคิดเรา
ใช่ ก็เอาจริงๆในความคิดของตัวเองก็คือซ้อมแล้วก็พยายามแบบหลากหลายมี
อืม อืม
เดินได้ถอยเป็นแล้วก็ ป้องกันตัวเองได้ทำได้ก็ทำอะไรเงี้ยก็คือแบบไปเรื่อยๆไปทั่วเงี้ยครับ
นะก็หลังๆเห็นเข่าก็ได้เอ๊ะยังไงฝีมือก็ดีคือเรียกได้ว่าเป็นนักมวยที่สมบูรณ์แบบคนหนึ่งเลยนะถ้าแบบมวย5ยกนี่คือแบบสุดๆเลย
<laughs> ครับ ครับ
แต่ความสมบูรณ์แบบในมวย5ยกเนี่ยพอไปต่อย3ยกโอ้โหเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากตอนนั้นโอ้เรารู้สึกไงแบบมันถาโถมในทางลบอ่ะ
ใช่ครับเพราะว่ามันจะเป็นแบบมวยห้ายกก็มันมีแบบติดชึ่งแบบฝีมือกันหน่อยหนึ่งสองดูชั้นดูเชิงถอยบ้างอะไรบ้างอาจจะไม่บางคนเขาก็ว่าเยอะครับ
อืม ครับ
ไม่เหมาะกับ3ยกไม่เหมาะกับรายการนี้อะไรเงี้ย
อืม ครับ
แบบคือตัวผมเองผมก็ไม่ได้ไปซีเรียสตรงนั้นแค่เราอ่านในคอมเมนต์พวกที่คนวิพากษ์วิจารณ์เราอ่านมาเยอะครับแต่ว่าเราก็เอามาพัฒนาตัวเองเอามา
อืม อ่า ครับ
ซ้อมมามีโดยมีเทรนเนอร์มี น้องๆทุกคนที่แบบอยู่ด้วยกันก็ช่วยปรับอะไรกันพูดคุยกันทำช่วยกันอะไรเงี้ยครับมันก็เลยเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ทำตัวเองได้
อืม อืม นะเพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยบอกเลยว่าบางไฟท์ชนะก็ไม่ประทับใจ
ใช่ใช่
แล้วก็ไฟท์ที่ชิงแชมป์โลกนะวันนั้นเจอกับเอเลียส
ใช่ครับ อิเลียสเอนาชิ
โอ้เป็นไงวันนั้นช่วยเล่า
ก็
พอจะมีความทรงจำอะไรกับไฟท์นี้บ้าง
มีครับมีเพราะว่ามันเป็นการชิงแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งครั้งแรกของผมแล้วก็เป็นการชกคิกบ็อกซิ่งครั้งที่สอง
อืม มันก็ยากนะแล้วเรามวยเข่าบ้างอะไรบ้างเนี่ย
ครั้ง ที่สอง ใช่มันเกร็งไปหมดนะไม่ว่าจะเป็นกติกาไม่ว่าจะเป็นอะไรหลายๆอย่างแล้วทำให้ว่าเราเพิ่งเริ่มชกด้วยแล้วแบบว่ามันก็เกร็งไปหมดหลายๆอย่างมันออกมาแต่ผลโดยรวมในนั้นผมคิดว่าผมทำได้ดีต่อให้ผมจะประสบการณ์ผมน้อยกว่าเขาอะไรเงี้ยผมคิดว่าผมทำได้ดีแล้ว
ครับ อืม ครับ อืม
ทุกคนยังมองผมเป็นฝ่ายชนะมากกว่าแพ้อะไรเงี้ยครับ
ถ้าอยากจะให้พูดถึงกีฬาคิกบ็อกซิ่งเนี่ยอยากจะบอกอะไรกับรุ่นน้องๆแล้วกันที่แบบอยากจะลองเปลี่ยนสายหรือว่าแบบอาจจะมีโอกาสได้เปลี่ยนสายคิกบ็อกซิ่งเนี่ยสิ่งที่เราต้องโฟกัสแล้วก็ระวังกับมันคืออะไร
ก็เอาจริงๆสิ่งที่โฟกัสในคิกบ็อกซิ่งคือ รูปแบบการออกหมัดเป็นชุดการเตะขาเอาคะแนนเนี่ยครับมือเราต้องศึกษาแล้วก็ต้อง
อืมครับ
ทำให้มันชินเงี้ยครับตัวผมเองยืนพื้น muaythai มาผมยอมรับนะว่าผมมีความคิด มันอาจจะ
สมองมันไปก่อน
กลัวศอกบ้างกลัวไปผิดกติกาบ้างจริงๆมันมีบนเวทีมันมีจริงๆครับพี่เวลาชกมวยอะไรเงี้ย
เออ ครับ สัญชาตญาณนะแบบเฮ้ยจังหวะมาแล้วเว้ยง้างแล้ว
สัญชาตญาณใช่ใช่ครับแต่ว่าเราต้องห้ามใจตัวเองให้ไม่ได้ <laughs> มันผิดกติกาอะไรเงี้ย
ใจเย็นเว้ยอะไรเงี้ยนะ
ใช่ใช่ครับ
มันก็เลยดูเหมือนว่าเก่งบ้างอะไรบ้าง
ใช่มันเกร็งมันไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองครับ
เวลากรรมการเตือนเนี่ยเรามีผลไหมผมถามเลยตรงนี้
เวลากรรมการเตือนมีผลครับมีผลถ้าเตือนบ่อยๆมันก็จะแบบมีเตือนโดยแบบอาจจะเป็นใบเหลืองบ้างอะไรเงี้ยหรือว่าหักคะแนนบ้างก็จะเป็นไปตาม
เราก็กลัวนะว่าแบบเดี๋ยวก็
ใช่ครับใช่
จับแพ้ปะวะอย่างงี้คิดมาก
ก็ในการเตือนก็จะมีน่าจะประมาณ2 ครั้งใบเหลืองถึง2 ครั้งเงี้ย
มาพูดถึงเรื่องสำคัญในวันนี้ดีกว่าที่ผมต้องมาผ่านรถติดมาเนี่ยอยากจะถามคำถามนี้เลยเกี่ยวกับรถถังโอ้โหเจอกันจนได้นะ
<laughs> ใช่ครับ
ตั้งแต่เข้าวันก้าวแรกเข้าไปในวันเลยเนี่ยเป้าหมายของซุปเปอร์เล็กคือแชมป์โลกอยู่แล้ว
ใช่ใช่
และแชมป์โลก muaythai ก็คือรถถัง
รถถัง
มันคือมันชัดเจนตั้งแต่แรกแล้วแต่คิดว่าแบบจะได้เจอกันจริงๆไหมถามนี้ก่อนเลย
จริงๆในตัวผมเองคิดว่าได้ต้องสักวันใดวันหนึ่งต้องได้เจอครับเพราะว่ารถถังเขาเป็นแชมป์โลกอยู่แล้วแล้วเราต้องการที่จะเป็นแชมป์โลกเหมือนกันเพราะเราต้องไต่
ครับ
ranking เพื่อที่ไปชิงกับเขาโดยเราพลาดไม่ได้ใน muaythai เนี่ย
เนาะ
ก็เลยคิดว่าวันใดวันหนึ่งเนี่ยเมื่อถึงเวลามันต้องได้ชกกันเราก็ต้องชกเนี่ยครับ
เคยเปิดใจกันแบบเปิดใจกันไหมว่าถ้าวันหนึ่งเราต้องมาต่อยกันทำไงดี
ใช่ ก็มีพูดหยอกล้อกันบ้างพี่พูดหยอกล้อกันเล่นมาเวลาไปเห็นกันเนี่ย
อะไรเงี้ย โอ้รถถังก็เป็นคนสนุกเนาะ
รถถังน่ารักใช่สนุกคุยสนุกนะเป็นคนเป็นน้องที่น่ารักคนหนึ่งเลยแหละน้องคนหนึ่งแบบว่าเราก็พูดหยอกกันบางครั้งเราพูดไม่ต้องต่อยกันหรอกนะอะไรเงี้ยเดี๋ยวรอให้มันหมดคู่ก่อนมันหมดคู่จริงๆก่อนแล้วค่อยมาชกกันอะไรก็พูดกันบ้างครับ
แต่สุดท้ายเนี่ยมันก็หมดคู่จริง
ใช่เพราะมันถึงเวลาที่ต้องชกก็คือเราก็ต้องชกกัน
ซุปเปอร์เล็กรู้ไหมว่ากระแส โลกภายนอกเนี่ยเกี่ยวกับคู่เรากับรถถังเนี่ยโหมันยาวนานมากนะจริงๆแล้วเนี่ย
ใช่ครับก็
คิดว่ามันมีผลกระทบอะไรกับเราไหม
ไม่หรอกครับ
กระแสแบบอยากให้ต่อยอยากให้ต่อยเนี่ย
ใช่คือ อย่างเช่นเริ่มตั้งแต่ muaythai 5 ยกเลยดีกว่าเพราะว่ามันคนละศึกคนละสายด้วยใช่ครับเพราะมันโอกาสเจอกันมันก็ยากหน่อยอะไรเงี้ยมันอยู่ที่โปรโมเตอร์แล้วก็
ใช่
ต่างคนก็อยู่คนละศึกคนละสายมันโอกาสจะชกกันก็ยากเงี้ย
ครับ เคยแบบมีการประกบกันอย่างเป็นทางการไหมตอนต่อย5ยกเนี่ยหรือว่ามีแค่กระแส
ไม่มีครับมีแค่กระแสขึ้นมามีแค่กระแสขึ้นมาทำให้แบบว่า แคล้วคลาดกันบ้างอะไรเงี้ยมันคือมันมีแค่กระแสขึ้นมาเพราะว่าไม่มีน่าจะแบบเหมือนจะแบบว่าอยู่ที่ใครจะจัดอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ครับ อาจจะแบบตอนนั้นรถถังก็ไปวันแล้วค่าตัวก็แพ่งส่วนเราเองอยู่5ยกเนี่ย
ตอนช่วงนั้น ใช ใช่ ใช่ครับ
เราก็ถือว่าไม่มีคู่เราก็อยากจะจัดแต่ว่าซอเอจะจัดหรือว่าเสี่ยโบ๊ทจะจัด
ใช่แล้วเสี่ยโบ๊ทจะจัดประมาณนั้น
แล้วก็เลยอาจจะยังไม่เคยมีอย่างเป็นทางการสักที
ใช่ใช่ครับ
จนกระทั่งนะบอสชาตรีจัดให้เลย
ใช่
<laughs> <laughs> พูดถึงเมื่อกี้เนี่ยเห็นซุปเปอร์เล็กบอกว่าปกติเนี่ยต่อกับมวยฝีมือเนี่ย 3-4 ไฟท์ที่เล่ามาเนี่ยจะปวดหัวมากเลยทีนี้ต่อกับมวยบู๊อย่างรถถังเนี่ยเป็นไง
อย่างรถถังนี่ก็คือเขาหนักธรรมชาติอยู่แล้วมันก็อันนี้ก็หนักใจเหมือนกันเพราะว่าเป็นมวยที่ทนด้วยเป็นมวยที่มีแบบใจสู้ด้วย
นะ ครับ
คือเขาไม่ได้ยอมแพ้คู่ต่อสู้ง่ายๆ
แล้วก็อีกอย่างเนี่ยนวมเล็กคิดว่ามันจะเป็นตัวแปรอะไรบางอย่างไหมไฟต์นี้
ก็ผมอย่างนวมเล็กผมไม่ได้โฟกัสเลยครับเพราะว่าอย่างเราชกมวยเราก็ชกนวมเล็กอยู่แล้วเราต่อยใน ONE เราก็ชกนวมเล็กบ่อยอยู่แล้วคือโอกาสมัน 50-50 ต่างคนก็ต่างโดนกันได้
ครับ
ต่างคนก็ต่างโดนกันได้ครับ
เพราะเราเองอาจจะไม่ได้ว่าหมัดหนักเท่าเขาแต่เรามีศอก
ใช่ครับ ก็เราก็เอาลูกอื่นไปเสริมแทนเนี่ยครับก็มีหลักให้มันหลากหลายขึ้นเราอาจจะไม่หนักตรงนี้แต่เราอาจจะไปหนักตรงอื่นหรือว่าเราไปแก้เกมตรงนี้ไอ้เขาแก้เกมเราตรงนี้เราอาจจะไปแก้เกมตรงอื่นก็จะเป็นประมาณนี้ไปครับ
ครับแล้วช่วงเดือนสัก เดือนมีนาเนาะตอนนั้นก็คือประกบกันอย่างเป็นทางการแล้วก็รถถังจะชิงแชมป์โลกกับเรา
ใช่ครับ
เป็นคิกบ็อกซิ่ง
ใช่
ตอนนั้นเนี่ยเสียดายไหมว่าเอ๊ะเราน่าจะได้ต่อยกับรถถังในกติกา muaythai เนาะ
จริงจริงไฟนั้นผมเสียดายนะเพราะว่าไฟนั้นผมพูดตรงๆเลยว่าผมซ้อมดีที่สุดเลยนะเพราะว่าผมซ้อม2 เดือน2 เดือนกว่าเลยไฟนั้น
ตั้งใจมากเนาะ
ตั้งใจมากเพราะว่ามันเป็นแชมป์แรกของเราแล้วเราก็อยากแบบ
ป้องกันให้ได้
ป้องกันให้ได้แล้วก็มาเจอคู่ชกที่แบบว่าอย่างรถถัง
สมน้ำสมเนื้อเลย
ที่ เก่งที่สุดในรุ่นด้วย แล้วที่แบบเขาทุกคนเขาก็ต้องมองว่ารถถังได้เปรียบผมว่ารถถังเป็นทรงนี้อยู่แล้วออกมาเตะขาประมาณนั้นนะครับ
ครับ
ผมก็เลยแบบต้องซ้อมแต่ว่านั้นผมซ้อมแล้วผมซ้อมดีมากซ้อมดีจริงๆไฟ
นะ
นั้นแต่ว่าพอมันเกิดเหตุการณ์ที่ว่าไม่คาดคิดขึ้นซึ่ง นักกีฬาทุกคนไม่อยากให้เกิด
ครับ
ก็คืออาการบาดเจ็บ
ก็ถือว่าแคล้วคลาดกันไป
ใช่
แต่ว่าคราวนี้เนี่ยคงไม่มีใครถอนนะไม่ใช่ว่าแบบงวดก่อน <laughs> รถถังเขาถอนงวดนี้นี่เราเอาคืนเนี่ยไม่มีความคิดอยู่แล้วนะ
ไม่มีความคิดครับก็คือทางทีมงานหรือทางบอสที่เขาจัดมาเราก็ต้องชกเพราะว่ายังไงเราก็ต้องชกอยู่แล้วชกกันอยู่แล้วครับ
ในเรื่องของการเตรียมตัวไฟต์นี้เป็นยังไงบ้างครับ อีกประมาณตอนนี้ขออนุญาตบอกกับแฟนมวยก่อนว่าเราอัดคลิปนี้ตอนปลายเดือนสิงหาก็เหลือประมาณ1เดือน
ก็ 1 เดือน
เป็นยังไงตอนนี้เนี่ยร่างกายก่อนชก1เดือน
ก็ เรื่อยๆครับก็ 50-60% เรื่อยๆซ้อมมาเรื่อยๆ
นะ
นะครับ
ก็ไม่ได้ซีเรียสนะ
ก็ ไม่ได้ซีเรียสจริงๆผมไม่ซีเรียสเลยนะผมพูดตรงๆแล้วผมไม่มีความกดดันเท่าผมชกกับนาบิว
ต่อกันนะบิวนี่กดดันเนาะ
จริงๆ ต่อยกับนาบิวผมกดดันจริงๆผมยอมรับว่าไฟนั้นผมกดดันมากแต่ว่าไฟนี้ก็คือว่ามีความกดดันตรงว่าเราได้ชิงแชมป์ด้วยเราก็ตื่นเต้นตรงนี้แล้วเราแบบ
โอ้ยถ้าเป็นแชมป์เนี่ย2สถาบันเลย
ใช่ถ้าเราได้แชมป์มันก็จะดีกับเราด้วยอะไรเงี้ยดีกับทางหลายๆคนด้วยอย่างเงี้ยครับ
เท่ากับว่ากระแส ในโลกโซเชียลและกระแสของสังคมในวงการมวยทั่วโลกเนี่ยที่มีต่อคู่เราเนี่ยไม่ได้มีผลกับการซ้อมสภาพจิตใจของเราเยอะ
จริงๆผมไม่ได้มีผลอะไรเลยครับเพราะว่าผมก็ คือมันเป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้วที่ต้องชกกันเนี่ยอย่างผมก็ถามว่าผมคุยกับถังตลอดไหมก็คุยกันตลอดจน คุยกันไปเตะบอลล่าสุดก็คุยกันหยอกกันหยอกล้อกันด้วยอะไรเงี้ยก็คือแบบเราไม่ได้ไปซีเรียสนะแค่ว่าบน
อืม
หน้าที่เราทำให้เต็มที่ทำให้มันชกยังไงให้คนดีสุดเราไม่ใช่ว่าเรารู้กันแต่ว่าเรา
อืม ครับ
อยากรถถังเองเขาเป็นแชมป์เขาก็ต้องป้องกันของเขาไว้ได้
อืม
ซึ่งเขาก็ต้องห่วงของเขาอยู่แล้ว
เราก็เข้าใจน้องมัน
ใช่แต่ไอ้ยงอย่างตัวเราไม่ต้องไปชิงเนี่ยเราก็ต้องอยากได้เหมือนกัน
นะ
อยากได้เหมือนกัน
คือเอาว่าเต็มที่กัน
เต็มที่กันครับ
ส่วนลงมายังไงก็ว่ากัน
ลงมาก็เหมือนเดิม
ต่อยกันตามกติกา muaythai เต็มรูปแบบเลยงวดนี้
ใช่ ก็คือใช่ครับก็คือแบบบนหน้าที่เราทำหน้าที่ของเราเสร็จแล้ว
นะ
ข้างล่างก็เหมือนเดิม
บนเวทีเนี่ยไม่มีสงสารกันแน่ใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มี
เคยต่อยกับใครแล้วสงสารเขาบ้างไหมผมถามหน่อย
ก็จริงๆมันก็เคยมีนะพี่ถ้าแบบว่าตัวผมเคยมีนะแบบว่าเวลาชกมวยแล้วแบบว่าคู่ต่อสู้ทำอะไรไม่ได้อะไรเงี้ยบางครั้งเราก็ไม่อยากทำแล้ว
อืม อืม
เราก็มีจริงๆครับมันมีเพราะว่าเราโดยความเป็นนักกีฬาด้วยกันเรารู้บางครั้งมันสมมติถ้าเราทำไปแบบมันอาจจะหนักกว่าเดิมหรือเจ็บกว่าเดิมเนี่ยบางครั้งก็เคยคิดครับ
นะ ก็ขาดแล้วนะแต่คราวนี้ก็คือ
ใช่
เป็นพี่เป็นน้องรู้จักกันทุกอย่างคือแบบดูว่าสนิทสนมกันพอสมควรแต่บนเวทีเนี่ยย้ำให้กับแฟนมวยอีกครั้งนี้
ครับผม ครับก็บนเวทีก็สนุกครับเต็มที่ทั้งสองคนแน่นอนครับไม่มีกั๊กไม่มีอะไรกันเพราะว่าอีกคนหนึ่งเป็นแชมป์เขาก็ต้องรักษาของเขารักษาเข็มขัดของเขาส่วนผมชิงผมก็อยากได้ของผมเหมือนกัน
อืม
ซึ่งมันไม่มีใครยอมใครหรอกครับ
สู้กันเต็มที่แน่
เต็มที่แน่นอนครับ
พูดถึงจุดเด่นของรถถังเนี่ยก็คือในเรื่องของความแข็งแกร่ง
ใช่ครับ
จุดเด่นของเราคือ
แข่งกันนั่นแหละครับ
ก็คือจะใช้ความเร็วแน่
ใช่ครับผม
คุมไปมีการแก้เกมยังไงบ้างครับในหัวของเราคิดว่าจะจินตนาการไฟนี้ออกมายังไง
<laughs> เอาจริงๆผมมีอยู่แล้วครับผมมีแล้วเพราะผมชกแต่ละไฟท์ผมมองคู่ต่อสู้ครับจริงๆผมมีอยู่แล้วแต่ว่า
อืม
<laughs> ก็รอดูวันชกดีกว่าเพราะว่า
บอกไม่ได้นะ
ใช่ครับผมศึกษาดูวิธีการชกมีอะไรหลายๆอย่างของเขาเจอกับ muaythai เราฝีมือเขายังไงอะไรเงี้ยผมก็มีศึกษาดู
ต้องอ่านใจเขาทุกอย่าง
มันต้องรอแก้เกมกันบนเวทีด้วยว่าน้องเขาจะมารูปแบบแต่ผมเชื่อนะว่าวันนั้นรถถังไม่บุ่มบามแน่นอนรถถังไม่บุ่มบามแน่นอนใช่ครับเพราะรถถังเขาไม่ใช่มวยที่ไม่เก่งนะรถถังเป็นมวยที่เก่งและฉลาดด้วยนะเขาไม่ใช่เป็นมวยที่แบบว่าต้องเดินเลขตลอด5ยกไม่ใช่นะเขาเป็นมวยฝีมือที่ยืนได้คุมเป็นเขาถอยได้เดินเป็นเหมือนกัน
เพราะว่ารู้แน่ว่าถ้าเดินมั่วเนี่ย โอ้นี่เรามองไปทะลุปูโป่งเลยเนี่ย
จริงๆครับเพราะว่าเหมือนก็เขาชกกับมวยบู๊เขาก็ฝีมือได้เหมือนกัน
โอ้โหนี่ถือว่าเป็นนักสู้ที่ทำการบ้านทั้งนอกทั้งในสังเวียนเลยเนี่ยคืออยากจะให้น้องๆนะดูนะว่าแบบการที่แบบมวยที่ไปยืนอยู่บนจุดสุดยอดจุดสูงสุดนะคือไม่ใช่ว่าโอ้ยซ้อมตามหน้าที่แล้วก็ขึ้นไปต่อยคือเราต้องศึกษาคู่ชกด้วย
ใช่ครับ เราต้องดูคู่ต่อสู้ด้วยแล้วเราเอามาปรับที่ตัวเราเองอย่างตัวผมดูอย่างดูแค่ไม่กี่ไฟต์นี้ เอาจริงๆแล้วในเทคนิคของผมนะ
ครับ
ของผมก็จะดูแบบไฟต์นี้รถถังเขาชกกับใครคู่ชกเป็นยังไงสัก 2-3 ไฟต์แล้วเราก็จะเอาตรงนั้นมาปรับที่ตัวผมว่าผมต้องทำยังไงอย่างนี้ดีไหมอะไรดีไหมเงี้ยผมก็จะคุยกับทางเทรนเนอร์ 2-3 คน ที่ดูแลผมก็พี่หลักประมาณนี้ได้ไหมหรือว่าเราก็จะมาคุยกันนิดๆหน่อยๆว่าอย่างนี้พอได้ไหมหรือว่าอย่างนี้พอ โดนได้ไหมอะไรได้ไหมก็จะเป็นประมาณนั้นด้วย
คือแบบว่าถ้าโดนตรงนี้แล้วเราจะคืนยังไงอันนู้นนี่นั่นแบบวาง step ไป
ใช่สมมุติถ้าเราตรงนี้ เราพลาดไปเราต้องแก้กันเราจะทำยังไงมันจะมีครับมันมี
เคยเก็บเอาไปฝันมาถามจริง <laughs> เคยแบบไปฝันตอนนอนแล้วฝันว่าต่อยอย่างเงี้ยเคยไหม
ไอ้ไปฝัน ไม่มี <laughs> ไม่มีไอ้เรื่องไปฝันเก็บไปฝันนี่ไม่มีนะแต่ถ้าคุยกันจริงๆมี
เออ
ไม่ว่าจะเป็นก่อนชก หรือว่า ตอนซ้อมเราก็จะคุยกันเพราะว่าเขาก็จะดูแลแล้วก็นวดผมตลอดอะไรเงี้ยดูแล
นะก็สู้กันเต็มที่แน่นอน
ใช่
แล้วก็พูดถึงรถถังไปแล้วเนี่ยนะครับมีความมั่นใจขนาดไหนเรา
ผมก็ยังไม่รู้เพราะว่าบนเวทีมันอะไรก็เกิดขึ้นได้แต่ถามว่าผมมั่นใจไหมผมก็ เชื่อนะว่าผมก็ ยืนพื้น muaythai มานานเนี่ยผมคิดว่าผมก็คงไม่น่าพลาดง่ายๆให้เขาง่ายๆเนี่ย
เราก็มีความเชื่อมั่นในส่วนตัวของเรา
ใช่เพราะว่าผมเป็นคนที่เชื่อในตัวเองเป็นคนที่แบบว่าอย่างผมซ้อมผมก็ซ้อมผมก็เชื่อในตัวเองว่าผมถ้าผมกล้าทำผมทำอะไรผมคิดว่าผมทำได้
พอจะแย้มให้กับแฟนมวยได้หน่อยไหมครับว่าค่าตัวไฟนี้เท่าไหร่ในการชิงแชมป์เนี่ย
ก็ป้องกันในการชิงแชมป์ครั้งนี้ก็หลักเจ็ดครับ
7 หลักแน่นอน
7 หลัก
นะแต่7 หลักเท่าไหร่นี่ก็ไปนั่นเอาเองแล้วกันนะมันไม่สามารถเปิดเผยได้นะ
ครับ ใช่ครับ
แต่7 หลักแน่
7 หลักหลักเจ็ด
โอ้ไฟนี้ก็สู้ตายถวายหัว
ใช่ครับ
เต็มที่แน่
ใช่
ก็เอาเป็นว่าเรียกได้ว่าภารกิจ2ไว้สำคัญ
ใช่ครับ
นะก็เรียกได้ว่าสำคัญกับชีวิตการชกมวยเราสุดๆเลย
ใช่ก็สมมุติว่าถ้าไฟนี้ผมชนะจริงๆผมก็ถือว่าที่สุดแล้วอ่ะ
นะ
ถ้าผมชนะรถถังไฟนี้ได้นะ
ครับ
แต่ถ้าไม่ชนะผมก็ต้องไปกลับไปพัฒนาตัวเองใหม่
นะมันคือเราเป็นอาชีพมวยอยู่แล้วนะ
เพื่อที่จะ ใช่คือเราต้องมาพัฒนาตัวเองใหม่ก็ต้องไปหามันใหม่อย่างเงี้ย ต่อให้จะไม่ว่าจะแพ้หรือว่าจะชนะเงี้ยมันก็
ปีนี้อายุเท่าไหร่นะครับ
ต้อง 28ครับ
โอ้ยังมีเวลาอีกเพียบเลยนะ อีก2 3 4 ปีนี้ได้เคยมีคิดว่าจะวางนวมหรือว่าจะยังไงอะไรยังไงบ้างไหมฮะ
ก็เคยครับก็เคยมีคิดว่าวางเป้าไว้ประมาณสักแค่นี้แค่นี้แต่ว่าพอมันมีรายการONE CHAMPIONSHIP ขึ้นมาทำให้เราก็ ยังอยากชกต่อไปเรื่อยๆชกต่อไปเรื่อยจริงๆผมก็ยังอยากชกคือผมยังอยากแบบว่า
ครับ
ทัวร์แบบตะเวนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเพื่อที่จะเหมือนแบบว่าสอนบ้างอะไรบ้างไปสัมมนาบ้างอะไรบ้างก็มีไปบ้างอะไรบ้าง
ก็แบบรุ่นพี่เราเนี้ยนะ
ใช่ครับก็คือเรามีแบบ
ต่อยบ้างอะไรบ้าง
ใช่เรามีแบบอย่างที่ดีเรามีคนที่เราดูแล้วเราได้ดูเขายังไปได้เลยไปได้เลยเขาไปเผยแพร่ไปอะไร muaythai ให้ทั่วโลกได้ดูอย่างเงี้ยครับ
อ่ะสุดท้ายจริงๆแล้วอยากจะส่งข้อความอะไรให้กับน้องรักรถถังเลยไหม มองตาชัดๆเล็งไปที่เลนเลย
<laughs> เอาจริงๆ จริงๆไม่มีอะไรครับเพราะว่าผมเชื่อว่า นักกีฬาทุกคนมีความเป็นมืออาชีพบนเวทีเราใส่กันเต็มที่แน่นอนครับมันไม่มีใครที่ต้องไปกักกันหรอกครับเพราะว่าต่างคนต่างอยากที่จะชนะกัน
อ่ะบอกอะไรกับรถถังหน่อย
ศุกร์วันที่22กันยาเดือนหน้าก็ขอให้เต็มที่แล้วก็ต่อยกันเต็มที่แค่นี้พอครับ
นะเอาแบบสมศักดิ์ศรีนะ
ใช่ครับ
อ่ะแล้วถ้าแฮกเกอร์ตี้ฟังอยู่อยากจะบอกอะไรกับเขา
ก็เหมือนเดิมครับผมยังอยากชกกับคุณอยู่
นะมีโอกาส
ก็ผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสผมก็อยากวัดเหมือนกัน
อยากจะวัด นะ อ่ะถึงตรงนี้ก็โค้งสุดท้ายของรายการแล้วนะต้องขอขอบคุณซุปเปอร์เล็กด้วย
ครับ
นะครับที่ให้เรามาสัมภาษณ์วันนี้นะก็คิดว่าอีก1เดือนก็คงจะได้ดูไฟท์ที่มันสนุกนะอย่างที่ซุปเปอร์เล็กได้ตั้งความหวังเอาไว้
ครับไฟที่ทุกคนอยากดูด้วย
ไฟท์ในฝันเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
สุดๆเลยนะเนี่ยห้ามเป็นไรนะขาแข้งขานี่ดูแลให้ดี
เป็นไฟที่ทุกคนอยากดูมากตั้งหน้าตั้งตารออะไรเงี้ย
นะผมเองก็อยากดู
ยัง แค่ไม่เจ็บไม่ป่วยผมคิดว่าถ้าไม่ว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะไม่เจ็บไม่ป่วยผม 100% ครับ
อ่ะสุดท้ายครับฝากอะไรกับแฟนมวยหน่อย
ก็ฝากให้แฟนมวยช่วยเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยครับก็ไม่ว่าจะเป็นผมหรือว่ารถถังครับก็เชียร์กันทั้งคู่แหละครับยังไง นักกีฬาทุกคนอ่ะเขาเต็มที่แน่นอนครับก็เชียร์กันทั้งสองข้างก็ได้ครับ
นะก็เอาเป็นว่าแชมป์ไปตรงไหนก็คนไทยด้วยกัน
ใช่ครับ
คิดอย่างนี้แต่เรา ต้องเราต้องกู
บนเวทีต้องมีครับบนเวทีต้องมี
อ่ะก็ขอขอบคุณซุปเปอร์เล็กมากๆนะครับแล้วก็นะขอขอบคุณทางสถานที่ด้วยนะครับอย่างค่ายมวยหยกขาวแสนชัย
ครับ
muaythai ยิมนะครับที่อนุเคราะห์นะครับเวทีสวยๆให้เราได้ถ่ายสัมภาษณ์กันรวมไปถึงขอบคุณทางทีมงาน ONE CHAMPIONSHIP นะครับรวมไปถึงบอสชาตรีด้วยที่ให้เราได้สัมภาษณ์สุดยอดแชมป์โลกนะครับอย่างทางด้านซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่9ครับและวันนี้รายการคุยมุมสังเวียนของเราก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับก็หวังว่าจะได้ดูมวยคู่ระหว่างรถถังกับซุปเปอร์เล็กกันอย่างมีความสุขนะครับคลิปนี้เนี่ยถือว่ามาโหมโรงไฟนี้ให้ก่อนแล้วกันย้ำอีกทีครับ22 กันยาใช่ไหม
ใช่ครับผม
22 กันยายนนี้นะครับห้ามพลาดเลยคุณอยู่ตรงไหนยังไงคุณก็ต้องดูไฟนี้ให้ได้อ่ะขอบคุณซุปเปอร์เล็กด้วยครับขอบคุณครับขอบคุณแฟนมวยด้วยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปแล้วครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม